สบายดีเนาะ หรือว่าสวัสดีท่านผู้ชมหมดสุโขสุคนเนาะ มื้อนี้สิบ่าวมิ่งสิมาเว้า3เหตุผลหลักที่ให้พี่น้องเฮานี่ได้รับได้ชมนำกันเนาะ เหตุผลที่คนลาวเฮานี่ มักเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะ เป็นหยังคนลาวเฮาบ่ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียดนาม หรือว่าจีนเนาะหรือว่าสิงคโปร์บ่มีหยังต่างๆเนาะมันประเทศเพื่อนบ้านเฮาก็มีหลายเนาะ แต่เป็นหยังคนลาวเฮานี่เลือกที่จะไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะ <coughs> บ่าวมิ่งสิมาเว้ามื้อนี้3เหตุผลหลักๆเนาะ สิเว้าให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมนำกันเนาะ ก่อนสิไปรับชมพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวมิ่งนำเด้อพี่น้อง เหตุผลที่หนึ่งเนาะ บ่าวมิ่งสิมาเว้าเนาะเหตุผลที่หนึ่งนี่ แม่นค่าแรงงานเนาะ ค่าแรงงาน เพิ่นให้นี่แม่นสูงเนาะ ยกตัวอย่างเนาะคนลาวเฮานี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ลาว อีกอย่าง อยู่ลาวเฮานี่เฮาก็บ่สามารถเลือกเวียกได้แบบตามใจ ของเฮาเองเนาะ บ่สามารถเลือกได้เนาะเพราะว่า ญ้อนหยังเนาะก็ญ้อนว่าประเทศเฮานี่ โรงจักรโรงงานน่ะมันก็มีน้อยเนาะ ค่าแรงงานก็อยากต่ำแหน่เนาะพี่น้องเนาะ บางเดือนเนาะ ก็บ่กุ้มกินเนาะที่บ่าวมิ่งเห็นหลายๆคนเนาะ หมู่ของบ่าวมิ่งเนาะไปเฮ็ดเวียกอยู่หั้นเนาะ ถ้าว่าเราเป็นคนประหยัดแหน่เนาะเงินเดือนประมาณล้านหนึ่งนี่เนาะมันก็ ยังเหลือก็ประมาณ 300,000 400,000เนาะ ถ้าเราบ่ได้ลิ้นบ่ได้กินหยังเลยนะ มีแต่กินซื้อกินข้าวธรรมดานี่ <coughs> ถ้าเทียบใส่กับประเทศไทยเนาะ เงินเดือนขั้นต้นนี่ก็ บ่าวมิ่งที่ก็ได้ถามหมู่ของบ่าวมิ่งเนาะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยเนาะ เพิ่นว่าเงินเดือนเบื้องต้นนี่ก็ ประมาณ 7,500 เนาะ 7,500 แต่ค่าห้องแม่นหยังก็แม่นขึ้นกับเขาหมดเนาะกินอยู่ขึ้นกับเขาเนาะ กินอยู่ขึ้นกับหัวหน้าหมดเด้ แบบนี้มันก็โอเคอยู่ เพิ่นว่าเรามีแต่แบบว่าเฮ็ดงาน มีแต่เก็บเงินเนาะ หมู่ของบ่มิ่งไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนาะหลายปีเพิ่นก็ได้เรือนหลังบักใหญ่เนาะ เรือนเพิ่นสร้างเรือนเนาะ เพิ่นก็ไปก็7-8 ปีแล้วเพิ่นไปหั้นตอนนี้เพิ่นก็ได้กลับมาช่วงโควิดนี่แหละพี่น้อง 8 ปีนี่แหละ หลังจากที่จากกับบ่าวมิ่งตอนเรียนนำกันเนาะ บ่าวมิ่งก็โชคดี ที่ได้ทุนรัฐเนาะ เพิ่นได้ส่งเสริมให้บ่าวมิ่งได้มาเรียนฮอดอยู่ประเทศเวียดนามเนาะ เพิ่น บ่าวมิ่งก็โชคดีเนาะ คันว่าบ่าวมิ่งบ่ได้ทุนบ่าวมิ่งก็อาจจะได้ไปเฮ็ดเวียกกับหมู่อยู่ประเทศไทยแน่นอนเนาะ แต่ตอนนี้ก็มีความฝันที่อยากไปเที่ยวประเทศไทยเนาะ อยากไปเบิ่งประเทศไทยเป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้บ่าวมิ่งก็อยู่เวียดนามเนาะ ค่าแรงเนาะ มาเว้าเรื่องค่าแรงเนาะ อันนี้ค่าแรงลาว ค่าแรงงานลาวอยู่ประเทศลาวเนาะ ไปเทียบกับค่าแรงอยู่ประเทศไทย นี่มันต่างกันหลายเนาะ อันนี้เงินเดือนล้านกว่านี่เราก็ห้องเช่า ข้าวซื้อเนาะ เรากิน แต่ละมื้อเนาะ แบบนี้บ่คุ้มค่าเนาะ แบบว่าเฮ็ดงานก็มีแต่อย่างเดียวเนาะ สิว่าเฮ็ดงาน เสิร์ฟอาหารเราก็มีแต่เสิร์ฟนะ เราสิเฮ็ดเวียกอื่นเสริมมันก็บ่ได้อีก บางมื้อเราก็ได้พัก พักก็มันก็บ่ได้เงินแหล้ว คันเราได้พักงานเนาะ เงินเดือน 1.1 ล้านเนาะ เรือนเช่าข้าวซื้อ นี่แหละสาเหตุที่ให้คนลาวเรานี่แบบว่าบ่อยากเฮ็ดเวียกอยู่ ในประเทศลาวเราเนาะ เขาจึงเข้าไปเฮ็ดอยู่ประเทศไทยเนาะ เพราะว่าเงินเดือนสูง หางานก็ง่าย สมมุติว่าเราตกงาน นี่เราอยู่มา มื้อหนึ่งสองมื้อเราก็สามารถซอกเวียกซอกงานเฮ็ดได้เนาะ แล้วก็เงินเดือนก็สูงเนาะ เงินเดือนเบื้องต้นเพิ่นจะให้นี่ 7,500 เนาะ ทั้งๆที่เราบ่รู้หยังเลย หนังสือเราก็บ่เป็นเนาะ มีแต่เราไปเราก็เฮ็ดงาน เพิ่นก็ให้เงินเดือนสูงเนาะ เราก็โอเคเนาะ เหตุผลที่อันนั้นเหตุผลที่สองเนาะ ฮีตคองประเพณีเนาะ ระหว่างไทยลาวเนาะ มันคือกันเนาะ แถมยังจัดขึ้นวันเดือนปีเดียวกันเนาะ นี่แหละสาเหตุที่เฮ็ดให้คนลาวเรานี่ ไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะ หลายคนเนาะเป็นหมื่นเป็นแสนเข้าไป เฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะ หนึ่งมา ภาษาปากเว้านี่เราก็คือกันเนาะ ยกตัวอย่างคือลาวกับอีสานนี่ แถวมุกดาหารนี่หยังนี่เว้านี่สไตล์เดียวกันกับคนลาวเราพี่น้อง คือกันเลยบ่มีหยังต่างเนาะ มีแต่ครับ บ่มิ่งว่ามาเทียบใส่ว่าภาษาอีสานกับภาษาอัน ลาวเรานี่ 99% นี่คือกันพี่น้อง แน่นอนคือกัน ภาษาเว้าเดะ ถ้าภาษาเขียนนี่มันก็จะต่าง แบบหนึ่งเนาะ อาหารการกินนี่พี่น้อง อยู่เมืองไทยนี่ก็คือกับอาหารเมืองลาวเราเนาะอยากเผ็ดเราก็ได้กินเผ็ด อยากแนวใด อยากปิ้งอยากจี่เนาะอยากกิน แม่นหยังเราก็ได้กินเนาะเขาแบบสไตล์เฮ็ดกินนี่ คือกันกับคนลาวเราเนาะมักเฮ็ดกินเผ็ดเนาะ ประเทศไทยเนาะคนลาวเรานี่มักกินเผ็ดอยู่แล้ว ถ้าว่ากินจางกินเค็มนี่ลาวเรานี่บ่แม่นสไตล์แล้วสไตล์แบบนั้นนี่ ยกให้เวียดนามหมดโลดพี่น้อง สไตล์เผ็ดเค็มนี่ อันสไตล์แบบว่าจางเนาะกับเค็มนี่เนาะยกให้เวียดนามโลดเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าลาวกับไทยแหละครับ กินเผ็ดโลดพี่น้อง บ่าวมิ่งก็แม่นคนหนึ่งที่มักเผ็ดเนาะ นี่แหละเฮ็ดให้ดึงดูดนี่ คนลาวเรานี่หลั่งเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยนี่หลายเนาะ สาเหตุหลักๆนี่ก็แม่นฮีตคองประเพณีเนาะ วัฒนธรรมนี่แหละอาหารการกินนี่ ภาษาปากเว้าเนาะ นี่แม่นเหตุผลที่สองเนาะพี่น้องเนาะ เหตุผลที่สามนี่ เหตุผลที่สามนี่แม่นว่า ไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยนี่แม่นว่าซอกเวียกเฮ็ดงานทำนี่ง่าย เนาะ ง่ายเพราะว่าเวียก เฮ็ดอยู่พู้นเราสามารถเลือกได้ตามใจเนาะเรามักแบบใดเราก็เฮ็ดแบบนั้นนะอิงตามความสามารถของเราเนาะหรือว่า ความแข็งแรงของร่างกายของเรานี่แหละเนาะ จุดหลักๆเนาะ เงินเดือนมันก็สูงเนาะ ถ้าว่าเราอยู่นำเพิ่นปีหนึ่งสองปีเพิ่นก็ขึ้น เพิ่มค่าแรงงานเราขึ้นเด้พี่น้อง ตามที่บ่าวมิ่งได้เห็นหมู่ของบ่าวมิ่งนี่เล่าให้ฟังเนาะ หมู่ของบ่าวมิ่งก็จนได้เรือนหลังบักใหญ่เนาะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกก็ประมาณ7ปีนี่เนาะ ได้เรือนก่อสองชั้นนี่แหละเนาะ เรือนหลังงามๆดอก เพิ่นก็ได้ ค่าแรงเนาะที่อยู่ประเทศไทยหั้นแหละ เพิ่นก็ดีใจเนาะคันบ่าวมิ่งบ่ได้มาเรียนอยู่พี้ก็สงสัยบ่าวมิ่งก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยนี่แหละแต่บ่าวมิ่งก็ยังมีความฝันอยากไปเที่ยวประเทศไทยเนาะอยากไปเบิ่งการดำรงชีวิตของคนไทยเนาะการใช้ชีวิตเนาะประเทศไทยนี่เจริญส่ำใดเนาะ เจริญส่ำกับเวียดนามบ่เนาะที่บ่เห็นบ่มิ่งเห็นเวียดนามนี่ถือว่าเจริญพอสมควรเด้พี่น้อง แต่บ่มิ่งยังบ่ทันเห็นประเทศไทยเนาะแต่ความฝันของบ่มิ่งนี่อยากไปเที่ยวประเทศไทยเนาะ เดี๋ยวอันโตความฝันนี่เนาะ บ่มิ่งสิมาเฮ็ดคลิปไว้ตามหลังเนาะพี่น้อง จั่งใดคันว่าอยากให้บ่มิ่งนี่ เว้านี่ให้พี่น้องเรานี่คอมเมนต์ฮอด ฮอด500 หรือว่าไลค์ฮอด500เนาะเอาแบบว่ากดไลค์ฮอด500นี่บ่าวมิงสิมาเว้า ความฝันของบ่าวมิงนี่อยากไป ประเทศใด แบบว่าไปท่องเที่ยวประเทศใด หลายที่สุดเนาะ หรือว่าอยากไปแรงเนาะ บ่าวมิงสิมาเว้านำหลังเนาะ เงินเดือนมันก็โอเคเนาะเพราะว่าเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะทั้งๆที่เราก็บ่รู้ภาษาหยังเนาะ เราก็ยังสามารถได้เวียกเฮ็ดงานทำเนาะเราหานี่แบบว่า หาเวียกเฮ็ดได้แบบว่าตามใจเนาะ ให้สมกับความสามารถของเราเนาะเราแบบว่าสามารถเฮ็ดด้านใดเราก็สามารถเลือกเฮ็ดงานนั้นได้เนาะ อันนี้แหละสาเหตุหลักๆที่เฮ็ดให้คนลาวเรานี่ หลั่งไหลเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะหลายเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนาะพี่น้อง จนว่า อีกอย่างเนาะ ไปต่อวีซาพาสปอร์ตแม่นหยังเนาะหรือว่าเฮ็ด บัตรแรงงานมันก็ง่ายเนาะ ไปต่อบัตรมันก็ง่ายเนาะ ลาวกับไทยเนาะ นี่แหละสาเหตุที่เฮ็ดให้คนลาวเรานี่ เข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยหลายเนาะ จั่งใดก็บ่าวมิงขอฝากคลิปนี้ให้พี่น้องเราได้รับชมนำกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ โอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้บ๊ายบายเนาะ